สวัสดีครับมื้อนี้ มาบ้านเนาะครับ กลับบ้านว่าสิ มาหาปลา คือสิบ่ได้หาล่ะครับ เบิ่งเพิ่นตันทางไว้เบิดแล้วเนาะเพิ่นลอกคลองครับเป็นแม่น้ำมูลเนาะครับ ลอกมูลเนาะครับ พุ่นแมคโคร เพิ่นขุดทรายไปถม อีกฝั่งหนึ่งครับผม พู้นล่ะสุดตาเนาะลงบ่ได้ ภาพก็ บ่ชัดแน่แล้วเนาะครับเนาะมันไกล ลงบ่ได้ ฝั่งชันเลยครับบ้านนี้พู้น ถ้าน้ำมาก็เซาะไปเบิดล่ะครับนี่ เรือน แมคโครก็ เบิ่งเด้อครับ โอ้รถเขาแรง แรงอีหลี เป็นมูลเนาะครับตัวนี้ แม่น้ำมูลนี่แหละ ว่าสิมาเอาปลาแขนๆแหน่โอ้ยบ่ได้ซ้ำ เพิ่นลอก ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ว่าสิเอาปลาขึ้นให้เบิ่งแหน่ก็บ่ได้ดอกก็สิเบิ่งแมคโครเบิ่งรถขนดินนี่ล่ะครับ แต่ก่อนเป็นน้ำนะครับเพิ่นเอามาถมเพิ่นแล่น เอาดินมาถมก็แล่นเนาะไปทางขึ้นไปเลย โอ้รถเขาแรงอีหลีพุ่นล่ะสุดพุ่นล่ะครับ เสาหินมาลง นี่ทางลงตันเบิดเพิ่นเอากอไผ่มาลง ตักทรายคันแม่นเอาไปขายก็ รถหนึ่งก็หลายพันอยู่เนาะครับ ทรายแม่น้ำมูลเลย แต่ตอนนี้เพิ่นก็เอาไปถมตลิ่ง หม่องเพิ่นขุดแต่ก่อนก็เป็นป่าเห็ดเนาะครับ ป่าเห็ด เห็ดเผิ้งทามเนาะครับ ถ้าไผรู้ เห็ดเผิ้งทาม เห็ดตับเต่าบ้านเราว่าเนาะ เบิ่งมาแล้ว โอ้ย รถธรรมดาก็ติดลมล่ะครับ พอถมน้ำ ถมอันนี้ เอาดินมาถม ถมลงมูลเนาะ ก็ค่อยแล่นได้ โอ้ย แฮง แฮงอีหลีรถเพิ่น โอ้ย ทรายเต็มรถ เต็มรถเลยครับ หม่องหั้นก็กั้นเด้อครับนั่น เพิ่นกั้นทรายลงมา หรือเพิ่นสิกั้นฮอดสุดพุ้นบ่ จั่งใดก็บ่ฮู้ อุ้ย ติดลม สิติดแล้วครับ ติดบ่ อุ้ย ติดลมล่ะครับ น่าจะบ่รอดดอก เบิ่งทรงแล้ว โอ้ย จ้ำล้อเลย ลุ้นเด้อครับ สิขึ้นได้บ่ หรือสิได้แมคโครดันเอาเนาะ นี่เนาะ โอ้ แสดงว่าไปบ่ไหวแล้วครับ บีบแตรแล้ว หรือสิถอย ถอย โอ้ย ถอย บ่น่ารอดแล้วครับ เบิ่งวิธีเพิ่นเอาขึ้นนะครับ เอารถไอ้ดัม รถขนทรายเนาะ เต็มรถเนาะ เป็น 10 ล้อครับ น่าจะดัม เพิ่นมีคันหนึ่งแซงมาเด้อครับ มาแล้ว มาแล้ว คันนั้นติดแล้วครับ ไปบ่รอด นี่คันนี้มาแล้ว คันนี้ อ๋อ ของทรัพย์เกษมเนาะครับ เป็นหลัก บริษัทนี้เพิ่นก็รับเฮ็ดลาดยางนำมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ เกษม โอ้ย เบิ่งทราย เต็มเลย เบิ่งทางขึ้นนะครับ คันนี้ก็มาต่อแล้วแต่คันพู้นน่าจะบ่รอดแล้วครับ รถไถบ่รถไถน่าจะรถไถดัน สุดยอดเลยครับ แฮงอีหลี แต่คันนี้น่าจะ โอ้ยขึ้นได้บ่น้อย้านได้ดำถิ่มเด้อหรือดันหรือมาล่ะ รถไถดันบ่รอดดอกครับจมข้างหนึ่งเลย พู้นพี่ใหญ่มาแล้วครับน่าจะเป็นแมคโครล่ะครับรถไถบ่รอดดอก น่าจะแมคโครครับผม ถ้าบ่แรงขึ้นบ่ได้เนาะรถ ฝนก็ตกเมื่อวานนี่ครับ ฝนก็ตกเมื่อวานทางก็ ยังเปียกๆอยู่เนาะ พี่ใหญ่มาช่วยแล้ว แถวนี้ก็แม่นเฮ็ดเรือนก็เอาทรายอยู่นี่ล่ะครับก็บ่อยากเสียเงินเนาะมาขุดเอาอยู่นี่ล่ะ ดันกันเบิดมื้อเบิดวันอยู่นี่ล่ะครับ เพื่อสิเบิดเพื่อสิแล้ว น่าจะโดนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ FC เก่า FC ใหม่ ก็สิกลับไปหาคือเก่าเด้อครับ ทยอยไป ทยอยไปหา สิไปเติมกำลังใจให้ทุกบ้านนะครับผม โอ้ย พุ้น ว่าเพิ่นเอาขึ้นแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อครับ โอ้ย ขึ้น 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 โอ้ย จมล้อไปเคิ่งล้อเนาะครับ ถ้าแม่นบ่มีแมคโครก็น่าจะดำถิ่ม โอ้ มา โอ้ มา มา ครับผม โอ้ ขึ้นได้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการรับชม แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ